มานอนชิล
ไม่ชิลแม่มัน
ๆกินลมชมดาวค่ะมื้อนี้ ฮัลโหล ฮัลโหลท่านผู้ชมหน่อยเด็กๆ เด็กๆ หันมา <laughs> หันมาดิ หันมา พี่กายหันมาทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยจอเราเมียอะไรเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เทิงยอดภูทับเบิกเนาะค่ะ พากันมาพักผ่อน ก็บ่ยอดปานใด อยู่แถวประมาณที่ 3 ที่ 4 นี่แหละค่ะ ของยอดภู ค่ะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะ ข้างล่างก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ เป็นพื้นที่ต่ำหั้นนะคะ ทางพุ้น เอาค่ะ เอาบรรยากาศมาชมเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมาให้ชมค่ะ แถวแถวภูทับเบิกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วิวนี้ คลิปนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อยู่ภูทับเบิกเนาะค่ะ เอา ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงแลงเนาะค่ะ สิพากันกินเนื้อย่างนะคะ ของภูทับเบิกเบิ่ง ชุดเนื้อย่างก็มาแล้วนะคะ ถาดหนึ่ง เนื้อเพิ่นก็ได้หลายอยู่เลยค่ะนี่ ถาดใหญ่เติบ ชุดผักกับน้ำจิ้มเนาะ ทานกับกระทะค่ะ
ที่ข้างล่างเหรอ ข้างบน
มาไกลปานนี้พ่อครัวเฮาก็ทำงานคือเก่าเลยค่ะนี่ พ่อครัวหัวปลาเฮาค่ะ
ไม่ได้ถูกกันหรอก
ควันเข้าตาบ่คะ คือเฮ็ดตาหยีๆ จั่งซั้น เพิ่นสิปรุงแจ่ว แจ่วขมเนาะ
Yes.
เนี่ยออกมาใช่ไหม คนนั้นพี่เก้นค่ะ พี่เก้น ลูกชายค่ะ ลูกชาย <laughs> สวัสดีครับนะครับ เออ ยกถาด ยกถาดเนื้อมา คุณพ่อเพิ่นสิเฮ็ดน้ำแจ่วค่ะ บรรยากาศห้องพักค่ะ อยู่ภูทับเบิกเนาะ เป็นโดมค่ะ
ปลาย่าง ปลาย่าง
<laughs> เฮ็ดหยังเกาะ
ปลาย่าง
ปลาย่าง
ปลาย่างไง
ปลาย่าง ปลาย่างยายบี มีหยังแน่ค่ะ ให้เพิ่นปรุงนี่ อิหยัง ถุงเกลือโฮ ถุงเกลือโร โร แปลว่ารูใหญ่นะคะ <laughs> พี่เกณฑ์เทน้ำซุปลงแล้วนะคะ มาเด้อค่ะ กินเนื้อย่าง บรรยากาศ เอาบรรยากาศอยู่ภูทับเบิกค่ะ
โอ้ บรรยากาศเป็นไฟ
ไปไหน โอ้
ไปแล้ว
กำลังมืดค่ะ ในกล้องบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ ทางชุมชนเพิ่น ทางเมืองเพิ่นเนาะ กำลังเปิดไฟคือกัน แต่ซูมบ่เห็นค่ะ ท้องฟ้า เดี๋ยวเฮา
เขาให้น้ำจิ้มมาไหม
น้ำจิ้มมาขวดหนึ่ง พี่เกณฑ์ ไอ้ถ้วยอยู่ข้างหลังเลยลูก
ไหนไก่
ไม่ใช่ถ้วยน้ำจิ้มอะ
ไม่ ไม่ เอาเนื้อของเราลงเลยเนี่ย มันจะได้
เอาเนื้อมาเสริมพร้อม <laughs> พ่อครัวเอาเนื้อมาเสริมพร้อมเลยค่ะ ย้านบ่อิ่ม
ค่ะคุณแม่
ลงไปแล้วนะคะ สำลี สามชั้นนะคะ เอิ้นสามชั้น เอิ้นสำลีนะคะ ทางนี้
แม่ทำลูกแม่มา แม่ขยับไปหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มาค่ะ มาค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ ของภูทับเบิก